สวยมาก มันเลิศมากเลยลูกสีนี้น่ะ เอา พี่คะยืน พี่ก็เป็นผู้ชายสิครับ
โอ้ผู้กำกับ
ถ่ายวิดีโอไปเลยนี่นะ หน้า ถ่ายใกล้ๆน่ะเอาเห็นรู้ทุกคนเลยอ่ะ
นี่ต้องมาทางนี้ดีกว่า ชื่ออะไรครับ
ชื่อเปียค่ะ
ชื่อเปีย เรียนอยู่มไหนแล้ว
ม.5
ม.5 ม.5 ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อะไรอันนี้ล่ะ ชื่ออะไรคะ อันนี้ล่ะ
ชื่อพอเพียง
ฮะ
พอเพียง
พอเพีย อันนี้เขาเรียกทีมอะไรนะ
สี่แสด
สีเทศ เป็นในแต่งอยู่ในชุดอะไรนะ
ดรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์โอ้ เขารำกันยังไงเรา <laughs> ทีมชุดนำดรัมเมเยอร์ครับนู่นหัวหน้าเขา ไปดูทางนู้นครับ โอ้ดูค่าชุด นี่ ชุดเด่น นี่โมนี่กี่พังนี่ <laughs> โอ้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เจ้าบ่าวอยู่ไหน เจ้าบ่าวอยู่บ้าน อันนี้อะไรนี่โอ้นางรำนี่ โอ้แดนเซอร์ดอ หางเครื่อง ตอนนี้ไม่มีเครื่องแล้ว อู้นางรำไหม โอ้รถไถ ไถซิ่งเลยนี่ อันนี้รถขายอะไรครับ โอ้ หัวเชเท้า ชึบ ชึบ
ไอ้บางโทรศัพท์นู้น
โอ้ บังไฟนู่นตกแล้ว <laughs> อันนี้จะไปปล่อยที่ไหนนี่
เอาไปปล่อยทุ่งนาค่ะ
ทุ่งนาอย่าไปปล่อยโรงเรียนเด้อ เดี๋ยวงานเข้าอีก โอ้ อีแตนตัวนี้ โอ้ เทวดาบนนี้ โอ้ โอ้ดูดีเจหน่อย สวัสดีจ้า ไม่งามสิ เย้ไม่ธรรมดาที่ไหนหรอ โอ้ นี่มันเจอสาวกัน โอ้ ชื่ออะไรวะ นู่นคุณครู สวัสดีครับคุณครู
กรรมการสวย
โอ้สีแดง
สวยมากเลย
โอ้สีแดงตัวนี้ สีแดง
วันที่ 28 และ 29 ธันวาคม 2567 ม่วนหลายม่วนหลายส่งท้ายปีกับดีเจวอลำเว
ไปข้างหน้า